<laughs> เรียท่าก็
ครับ สวัสดียามเย็นครับ วันนี้มีรายการพิเศษครับอีกแล้วครับเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับ ตอนนี้ผม
นี่นี่
ไอใส่เห็ด เออใส่แกลบดำแล้วก็กากมันนะครับ เพื่อที่จะปลูก อันนี้เป็นมันม่วงนะครับ แล้วก็ปรากฏการณ์ขึ้นนี่ครับ
เห็น
จะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดู เป็นเห็ดครับเนี่ย นี่นี่นี่ครับ
ขึ้นเป็นเห็ดเห็ดขึ้น
เห็ด ฟางนะครับ ถุงปุ๋ยนี่ผมกรอกหลายถุงตอนนี้ก็มีนี่ครับมีมีการออกเป็น
โอเค
ตูมตูมนะครับกำลังตูมอยู่
นี่นี่
แล้วก็หลายถุงนะครับ
นี่
อันนี้ก็ออกมารอบรอบ จะออกบริเวณรอบนี้เลยครับแล้วก็มีอีก
อืมอืม
นี่ครับโอ้นี่ครับ
อืม อืม
แล้วก็ฝั่งนี้อีก เห็ด
นี่
ครับผมเห็ดครับ
นี่ข้างล่างเลยนะข้างล่าง
เดี๋ยวผมจะให้ดูอีก อันนี้คือผมกรอกถุงปุ๋ยนะครับ นู่นครับอยู่ข้างในอีกนะครับ แล้วก็กำลังออกตูมๆรอบบริเวณนี้เลยครับ แล้วก็ข้างล่างอีกนะครับ นี่ครับ
เอออันนี้ลังจ้ากระโจลมันนมเปียเออ
แล้วก็เป็นบางถุงที่
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูนะครับ
อ่าแต่นอก
แล้วก็มีบาน
บานจนเน่าแล้วแหละ
นะ มีบานจนเน่าแล้วครับ ออกเกือบทุกถุงแล้วนะครับเป็นถุงปุ๋ยนะครับ
คุยซิโตร
นี่ครับบานไม่ได้ดูเลยครับไม่ได้สังเกต เกิดปรากฏการณ์นะครับ
อืม
นี่ครับ
<laughs>
โอ้
นิ่งกีทาคันกี
แล้วก็
นอกลังได้
ลูกค้าคนไหนที่เอาไปนะครับไปหาสังเกตดูด้วยครับที่เท ที่เทปุ๋ยตัวนี้นะครับไปดูตาม เอ่อ ปลูกกล้วยปลูกอะไรนะครับตามหลุมตามอะไรนะครับลองลองไปไปดูนะครับลักษณะของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับสังเกตดูดีๆครับ นี่ครับจะเป็นตุ่มๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็เขาจะออกอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมจะให้ดู อย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้สังเกต <laughs> นี่ครับออกบริเวณ เขาจะออกรอบๆถุงอย่างนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นเห็ดฟางนะครับกินได้นะครับ ลูกค้าคนไหนที่ เอาไปเอาไปสังเกตดูเลยนะครับเพราะว่า มีการเพราะว่าฝนตกเมื่อวานมีการมีมีความชื้นขึ้นมาแล้วก็ จะมี ดอกเห็ดอย่างนี้ครับ จะมีอย่างนี้เลยครับผมเป็นเห็ดฟางนะครับกินได้ครับ
ง่วง
ก็ ที่ไปดูเลยนะครับใครที่ ไอซื้อกากมันและก็แกลบดำที่ผมผสมเอาไว้นะครับ ก็ถือโอกาสได้อัปเดตทุเรียนเลยนะครับ ต่อเลยครับ ทุเรียนก็ออกยอดดีนะครับ อันนี้ ตอนแรกผมว่าจะเอาสแลนมาคลุมแต่ว่าก็ เลี้ยงแดดเลยนะครับ ให้เขาทนแดดไปเลย แต่ผมก็จะเอามันสำปะหลังนะครับ มาปลูกข้างนี้ ไว้ตอนหน้าแล้งนะครับ ให้เขาช่วยเป็นร่มเงาไว้ด้วยนะครับ ไม่ช่วงหน้าฝนไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ตอนช่วงหน้าแล้งแล้วครับ กลัวว่า ความชื้นมันไม่ได้นะครับ ผมก็เลยปลูกไว้ก่อนเลย แล้วก็ค่อยตัด ตกแต่งเอาเอามันสำปะหลังนะครับ ตกแต่งเอาว่าจะให้มัน ถ่ายแสงเข้าไป ไม่ให้มันแน่นเกินไปนะครับ อีกต้นหนึ่งก็ แตกยอดเองเลยครับ แตกยอดสวย
แบเลยได้
อวบๆเลยครับใบหนาเลยครับ
ตุกเวริก
โอเคครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ
นี่นี่ซึ่งกันคนที่นี่
ลูกค้าที่เอาไปก็ไปสังเกตดูด้วยนะครับ อาจจะได้มี กินเห็ดฟาง ในปุ๋ยแกลบดำและเปลือกมันนะครับ สำหรับวันนี้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับสวัสดีครับผม
แบเลยได้ไหม
อืม